สวัสดีครับ พบกับ vapor channel นะครับ คลิปนี้จะเอาน้ำยาไทยจากแบรนด์อะไรเอ่ย กลิ่นไม่เป็นสับปะรดมาให้ดูกันนะครับ แปลกทั้งชื่อแบรนด์แล้วก็ชื่อกลิ่นเลยนะครับมา close up ดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ ให้ดูโดยรอบก่อนนะว่าเป็นแบบนี้นะครับ หมุนวนหมุนวนมานะ แน่นอนครับ ขวดนี้คือขวด 100 ml นะ แล้วก็นี่ตัว N เบลอเลยนะ N O No นะ แล้วก็ Pineapple นะครับ แล้วก็ชื่อแบรนด์ตรงนี้นะ อะไรเอ่ย มี question mark ด้วยนะ แล้วก็ไม่เป็นสับปะรดนะครับ <laughs> ไม่รู้คิดได้ยังไงนะครับกับชื่อนี่นะ แล้วก็เป็นรูปสับปะรดนะครับ Product by กลุ่มอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็ PG 50 VG 50 นะครับ QR code นะ แล้วก็ Made in Thailand นะครับ Nic Level มีให้เลือกตั้งแต่ Nic 3 Nic 6 Nic 9 นะครับ โอเค ตามนี้นะครับ แตะดมแตะชิมกันหน่อยครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ จะไม่มีเสียงกอกแก๊กนะครับ เนื่องจากผมแกะมาแล้วรอบหนึ่ง <laughs> แล้วแบบงานเข้าพอดีเขามาส่งของนะครับ โทรมาก็เลย <laughs> ต้องอัดใหม่จ้ะ กำลังจะเสร็จแล้วเชียวเมื่อกี้ อ่ะ ชิมกันอีกรอบครับ แต่ขอบอกนะครับว่ามันอร่อยจริงๆเนี่ย เมื่อกี้ลองดมลองชิมละ โอเค โอ้โห กลิ่นมันเหมือนซูกัสครับ <laughs> เป็นซูกัสสีอะไรดีเนี่ย มันหอมอ่ะ ไม่ใช่แล้วอ่ะ กลิ่นมันโทนๆแบบพวกลูกอมอะครับ หอมหวานนะ แล้วก็ผลไม้ชัดเจนนะครับ มีเย็นๆนิดๆนะครับ โอเค คลิปนี้ใช้กับนา E by นาหมดนะครับ จะงงนิดนึงนะครับว่าทำไมแบบ เฮ้ยพี่ ทำไมสำลีดำขนาดนี้ ล้วนไม่ใสเลย ใช่ครับ ก็เมื่อกี้ใช้ไปจะหมดเด็กนะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆนะว่าเนี่ย เกือบหมดเด็กก็ประมาณนี้ครับ โทษทีครับ สำหรับผมเนี่ยเป็นน้ำยาที่แบบหวานในระดับหนึ่งนะ ไม่ได้หวานมากนะครับ คือถ้าเทียบกับแบรนด์กระชอนอลัวกับขนมชั้นนะ โอ้โห ขนมชั้นนี่หวานที่สุดแล้วครับ ผมขอเล็งรูลมนิดนึงนะ เนื่องจากผมพรามสำลีเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากทำคลิปไปแล้วนะเมื่อกี้นะ มาลองให้ชมกันอีกรอบครับว่าเป็นยังไงนะ โอเค พาให้ผมนึกถึงสมัยที่แบบใช้น้ำยามาเลแหละแต่ว่าไม่ได้หวานขนาดนั้น แล้วก็นิกแน่นอ๋อไม่สิ มีน้ำยาอเมริกาบางตัวด้วยนะครับ ที่แบบ ต้องบอกแบบนี้ว่าปกติอะน้ำยาอเมริกาที่เรารู้จักกันอะจะเป็นสายขนมใช่ไหมแต่ว่ากลิ่นเนี้ยมันเป็นแบบผลไม้อะครับ ผมดูเฉลยนิดนึง <laughs> ว่าให้ไม่เป็นสับปะรดของเขาเนี่ยมันคืออะไรนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ดูเฉลยก่อน แต่ว่าผมไม่อ้างอิงหรอก เท่าที่ผมถามคนทำมาเนี่ย คนทำบอกว่ามันคือแอปเปิลเขียวแล้วก็ผลไม้เมืองร้อน แต่จากที่ผมได้เนี่ยนะ เต็มๆเลยนะ ผมว่าอันเนี้ยเป็นข้อดีในการตั้งชื่อน้ำยาแหละ ที่บอกแบบไม่เป็นสับปะรด <laughs> แต่จริงๆดมเนี่ยมันก็มีกลิ่นที่มันแบบ tropical สุดๆนะครับ มันเป็นผลไม้เมืองร้อนสุดๆแหละ ซึ่งใน part ที่ผมได้อะผมได้ passion fruit เยอะที่สุด ที่เหลือก็จะผมว่าเป็นน่าจะมีหลายตัวเลยแหละครับ ที่เขาเอามา mix กันแล้วก็มา blend กันนะ ถ้าท่านใดเพิ่งหลงมาดูนะครับ แน่นอนนะครับ แบรนด์อะไรเอ่ยเนี่ยพิมพ์ภาษาไทยชัดเจนเป็นน้ำยาไทยแล้วก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ เป็นน้ำยาไทยนะ แต่เป็นน้ำยาไทยที่สำหรับผมเนี่ยความหวานนะกลางๆนะคือไม่หวานมาก แล้วก็ไม่ได้แบบหวานน้อยอ่ะอยู่กลางๆระหว่างหวานกับหวานน้อยครับ เกือบๆจะหวานละ ความหวานไม่เยอะ แต่ความเย็นสำหรับผมเนี่ยเยอะเอาเรื่องเลย แล้วก็ throat hit เนี่ยคือตั้งแต่ทำคลิปรอบแรกเลยนะ throat hit ไม่เยอะครับ แต่จะบอกว่ามึนได้นะจ๊ะ <laughs> เนื่องจากเมื่อกี้ผมทำคลิปใกล้จะเสร็จแล้วนะ แล้วก็พอดีว่าเขามาส่งของ แล้วระหว่างนั้นนะผมก็รอเขามา ระหว่างนั้นก็เฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่องว่ะ nic 6นะ nic 6จริงๆนะ แต่ว่าแบบ โอ้โห throat hit ไม่ได้เยอะนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้ผมใช้น้ำยา nic 9มานะครับ มันเจอน้ำยา nic 6ผมก็เฉยๆใช่ไหมแต่ว่าเอาเรื่องนะ ความมึนประมาณนี้คือพาให้ผมนึกถึงน้ำยาบางตัวล่ะ คือมีความสำหรับผมอะมึนหัวไม่แน่ใจว่า ผมว่าไม่น่าจะเมา nic มั้ง <laughs> หรือว่าผมเมา nic อีกแล้ว คือผมอาจจะ คือจริงๆผมชอบ passion fruit นะครับ ผมชอบไอติม passion fruit ไอติมเสาวรส ผมชอบ ผมว่ามันหอมมันมีกลิ่นอะสำหรับผมเนี่ย กลิ่น passion fruit มันโดดที่สุดนะ ในบรรดา tropical fruit ที่คนทำเนี่ยสื่อมานะครับ สำหรับผมเลยจะพูดถึง passion fruit เยอะ ผมมั่นใจว่าน่าจะมีอีกหลายกลิ่นที่อยู่ในนี้แหละ คือปกติ โอเค มันพาให้ผมนึกถึงไอติม passion fruit ก็ใช่นะครับ มันจะมีไอติมอยู่ยี่ห้อหนึ่งเพิ่งออกมาไม่นานเท่าไหร่เป็น passion fruit ผมจำยี่ห้อไม่ได้จริงๆครับ คุณว่าเขาทำน้ำผลไม้ด้วย คือทำให้ feeling ผมมันนึกถึงไปในโทนนั้น เพราะว่าเนื่องจากเป็นน้ำยาที่มีความเย็น แล้วก็มี passion fruit นำสำหรับผมนะครับ ส่วนคนอื่นลองแล้วได้อะไรก็มาบอกผมบ้างนะครับ คือผมไม่แน่ใจแต่ส่วนตัวผมเนี่ย passion fruit ที่สุดเลย ส่วนสับปะรด <laughs> โอ้ย ผมไม่รู้ดิ มันไม่ใช่สับปะรด แล้วมันก็ไม่เป็นสับปะรดจริงๆ คือมันตามชื่อจริงๆ มัน no pineapple นะครับสำหรับผมที่ผมได้มันคือสับปะรด คนอื่นยังไงไม่รู้เนาะ สนมะล่ะ ต่อครับ ชิมอีกที เดี๋ยวให้ดูไฟก่อน ว่าใช้ไฟเท่านี้นะ โอเคนะครับ ไม่เยิ้มด้วย เยี่ยม <laughs> ใช้กับ drip tip ของ Dashboard นะครับ ต่อครับ ควันวันนี้จะดูประหลาดประหลาดนิดนึงนะครับ เนื่องจากแอร์เนี่ยลงมา ตรงนี้เต็มๆเลยนะ ลมมาด้านหน้านะครับ แล้วผมพ่นออกมาด้านหลังนะ มันก็จะแบบหายกันไปหมดนะ แต่ว่า กล้อง top view ผมไม่สั่นก็โอเคละ โอ้ มันเพลินนะครับ มันสำหรับผมอะผมว่า เป็นน้ำยาที่ all day ได้นะ คือกลิ่นแบบ ชวนให้คิดอะแล้วก็กลิ่นไม่ได้แบบ ชัดเจนเหมือนกับน้ำยามาเลอ่ะมันเป็นกลิ่นที่แบบชวนให้คิดอ่ะ คือตอนนี้ผมนึกถึงน้ำยาอเมริกาตัวหนึ่งผมจำยี่ห้อจำชื่อกลิ่นไม่ได้นะ คือเป็นน้ำยาอเมริกาแบบ สายผลไม้แต่ใสๆอ่ะไม่ได้แบบ creamy ครับเป็นเหมือนแนวแบบพวกลูกอมอะครับ จำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไรจริงๆแล้วขวดก็ไม่อยู่แล้วเพราะว่ามัน น่าจะตั้งแต่ปี 2017อะครับ nic แบบอันเนี้ย nic ไม่แน่นนะ throat hit ไม่จะบอกว่า nic ไม่แน่นไม่ใช่ throat hit ไม่เยอะไม่ค่อยกระแทกไม่ได้แสบคอผมนะแต่ว่า by the way ผมใช้น้ำยา nic 9มานะครับก่อนหน้านี้นะ แต่ว่า ความอิ่มอะเต็มๆเลย ไม่งงนะครับ คือ nic ไม่กระแทก nic ไม่กระแทกแต่ว่า nic เต็มครับ <laughs> จุกๆอะบอกเลย เหมือนว่าน่าจะ steep มาแบบโอเคเลยแหละแบบ ไม่ขี้เหร่ครับสำหรับท่านที่ต้องการ nic เต็มๆอะนะสำหรับท่านที่แบบโหยหาความอิ่ม อิ่มครับอาจจะไม่ได้รู้สึกกระแทกนะแต่คุณเวฟไปได้แป๊บหนึ่งอ่ะมันอิ่มแบบรวดเร็วเลยแหละ ผมว่า Product by กลุ่มอะไรไม่รู้นี่น่าสนใจนะ คือในไลน์ของคนที่ชอบขนมใช่ไหมก็ไปกระชอน กระชอนก็มีทั้งอลัวแล้วก็ขนมชั้นใช่ไหมขนมจ๋าเลยอ่ะขนมจ๋าๆเลยอ่ะแต่ว่า คือถ้าคุณมาลองกลิ่นอย่างเนี้ยก็คือเป็นผลไม้ที่แบบเอาไว้ตัดเลี่ยนได้แบบโอเคมากๆเลยแล้วก็มีความเย็นขึ้นมาหน่อยนึงนะยิ่งทำให้แบบ ชุ่มคอชื่นใจ <laughs> มันออกไปในแนวนั้นนะครับสำหรับผมนะ โอเคอีกหน่อยครับ หอม ความหวานกำลังเพลินมากนะครับไม่ได้หวานเกินไปแล้วก็ไม่ใช่แบบ หวานน้อยผมว่า หลายๆคนชิมแล้วอาจจะได้หวานน้อยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้น้ำยาที่แบบไม่หวานเลยครับของทอมคลาร์กนี่ก้าวมานะครับ แล้วใช้มาพักใหญ่เหมือนกันนะ แล้วพอมาเจอน้ำยาอย่างเงี้ยสำหรับผมอะ หวาน หวานกว่าทอมคลาร์กอะครับแต่ว่าคนอื่นลองแล้วอาจจะได้หวานน้อยก็ได้นะคือถ้าลองแล้ว เราอาจจะงงนะว่าช่องนี้ทำไมบอกว่ามันอยู่กลางๆระหว่างหวานน้อยกับน้ำยาหวาน ก็น่าจะประมาณนั้นจริงๆนะมิเตอร์ผมไม่น่าจะพลาดนะครับให้ดูคอยหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคไหม top view หน่อย อ่ะ นี่คือ2คอยนะครับ ไม่ใช่คอยเดียวนะ ใช้มาแล้ว2 deck สิ ไม่ใช่2คอย เดี๋ยวจะงงว่าอะตอมมันอะตอมคอยเดียว แล้วก็ใส่คอยเดียวเห็นทำไมบอกว่า เป็น2คอย2 deck ครับ ใช้มาแล้วเต็มๆ2 deck นะ อีกหน่อยครับ เพลิดเพลินชื่นใจ ใช้น้ำยาแบบนี้บ้างก็ดีนะ แล้วก็คือ มีความเพลิดเพลินอ่ะ มันมีความเพลิดเพลินอ่ะ คือถ้าใครชอบเสาวรสนะครับ ก็แนะนำว่าให้ลองหามาลองใช้ดูนะ เป็นผลไม้ที่แต่ว่า ถ้าใครที่ไม่ชอบน้ำยาที่มีความเย็นก็ผมว่าข้ามนะ เพราะว่า ส่วนตัวว่าเย็นเลยแหละ ความเย็นเต็ม10ผมให้สักประมาณ น่าจะประมาณ4ครับ ประมาณ4คือผมเคยเจอน้ำยาที่แบบเย็นสุดขั้วมาแล้ว อันนี้มันไม่ถึงขนาดนั้นอะ4 4.5 4.2 4.5 4.25 ประมาณนั้นครับ อันนี้แบบ เย็นกำลัง ติดปลาติดริมฝีปากครับ <laughs> ปลาแรมปลาแรมไม่ปลาแรมนะก็เย็นเลยแหละ งงไหม อย่างงงเลย เพราะช่องนี้ไม่ปกติคือ ไม่ใช้น้ำยาเย็นครับ น้ำยาเย็นนี่คือเอาไว้ตัดล้วนๆนะ ไม่ได้แบบ เอาไว้เป็นน้ำยาหลักที่ใช้ประจำนะครับ น้ำยาหลักที่ใช้ประจำจะไม่ใช้น้ำยาเย็น คือถ้าใครใช้น้ำยาเย็นแล้วมาลอง แล้วอาจจะแบบเฮ้ยไม่เห็นมันจะเย็นเลย เย็นนะสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้น้ำยาเย็น เช่นผมนะ ความหวานความเย็น โทรฮิตพูดแล้ว โอเค น่าจะครบถ้วนนะครับ ส่วนมีสมาชิกคอมเมนต์นะครับว่า หาได้ที่ไหน <laughs> อันเนี้ย คงต้องถามตามในกลุ่มต่างๆนะครับว่ามีใครที่แบบอยู่ในกลุ่มไหม คือเข้าใจว่ากลุ่มอะไรไม่รู้ของลุงจัสป่าจัสเนี่ย เป็นกลุ่มลับนะครับใน Facebook นะ ดังนั้นการจะเข้ากลุ่มก็ต้องมีคน invite คนเชิญเข้านะครับ ก็ ลองหากันดูแล้วกันเนาะ ส่วนผม คลิปนี้ไปแล้วครับ เราไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ